ย่อมมีวันเลิกลา World of Tanks blitz เป็นเกมที่ ผมเล่นแล้วมีคนดูถือว่าเยอะที่สุดในช่องแล้วมั้ง แต่ก็นะ ผมว่ามีบางทีที่ท้อแท้เหมือนกัน ยังเล่นไม่ถึง tier 10เลย ตอนแรกกะจะเล่นให้ถึง tier 10แล้วค่อยเลิก แต่ว่า ตอนนี้ผม เบื่อแล้ว ฝีมือผมตกแล้วไม่รู้จะ ไม่ใช่ไม่รู้ดิแบบมันมีเยอะแยะแหละคอนเทนต์นะแต่ว่า ก็งานเลี้ยงยังมีวันเลิกลาการอยู่ต่ออาจไม่น่าจดจำเท่าการจากไป นั่นเอง โอเคคลิปนี้ก็จะมา จากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะอาจจะไม่ได้เปิดดูคลิปหรอก ก็จะมา ดูว่าคลิปผมเกม World of Tanks มันมีกี่คลิป โอเค ก็ส่วนใหญ่คลิปที่ผมเล่นลงไปก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรนะ ก็มีคลิป มีตัดต่อบอกว่าอาจจะคลิปเดียว ตัดสั้นๆง่ายๆซึ่งของผมมันกากผมก็เลยไม่ค่อยได้ตัด แค่เล่นอย่างลำบากแล้ว โอเค มันมีเนี่ยตามนี้ ก็มาดูกันก็ตอนแรกก็ผมก็ไม่ได้ ผมก็ลองผิดลองถูกในการ ที่เลือกเกมมาเล่นลงช่องนะผมก็ไปเจอเกมเนี้ย ใน Steam ตอนแรกผมเล่นนี่อยู่อะไรวะ War Robot ผมไปเจอเกมนี้มันก็ เล่นตอนแรกมันก็มันนะ เล่นต่อไปต่อมาก็รู้สึก ก็สนุกนะผมเล่นไปถึง คลิปเท่าไหร่ผมเริ่มหมดไฟแล้วแบบ ไม่แบบ ทั้งคอมเมนต์ทั้งอะไรผมเริ่มแบบ ท้ออะแล้วมันไม่อยาก ที่จะ cast เกมนี้แล้วก็คลิปไหนวะ หลายแล้วล่ะมันนาน ประมาณคลิปที่เท่าไหร่วะ โอ้หลายคลิปแล้ว ก็ตั้งแต่ M4 Sherman นี่ก็เริ่มที่ไม่อยากจะเล่นแล้วนะแต่ก็โอ้ยอดดูก็เยอะอยู่นะ พอผมลงชื่อ และทำคอนเทนต์ที่แบบ toxic หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าไปกระทบจิตใจใครก็โทษด้วยฮะ โอเคน่าจะเป็นคลิป นี้แหละมั้งเฮ้อผมเมื่อผมกลับมาเล่นแล้วเจอเนี่ยไอ้เหี้ย โดน KV2 ยิงทีเดียวหาย โคตรพ่อโคตรแม่มึงให้กูเล่น คือแบบมันบางทีมันก็สมดุลบางทีมันก็เกินไป แล้วเนี่ย ตั้งแต่คลิปนี้เนี่ยตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปฝีมือนี่ตกเลย เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ก็นานๆทีมาเล่นแต่ก็ยอดวิวเยอะนะ มาเล่นป้าย ก็รวมคลิปทั้งหมดก็มี49รายการรวมคลิปนี้ก็เป็นน่าจะ50ก็พอดีเลยเลขสวย ก็จากกันไปแต่เพียงเท่านี้ ก็ มาบอกว่าผมจะเลิกแคสเกมนี้แล้วนะ ก็สำหรับใครที่คิดถึงก็มากดดูกันได้ คอนเทนต์ไร้สาระมากมาย ก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ พีริศ รถถังยุทธการสายฟ้าฟาด โอเค ไปแล้วฮะ ไปละ บ๊ายบาย 4 นาทีละ รอ 4 นาทีไปกัน <laughs> ไปละครับ เจอกันครั้งหน้าหรือไม่มีแล้ว ไปละ